ห้าปีก่อนของฉัน เขาแอบชอบฉันมาก่อน เหมือนที่ฉันก็แอบชอบเขาเหมือนกัน เอ๊ะ ใครเอาตุ๊กตามาให้น่ะ น่ารักจังเลย ตุ๊กตากระต่ายเอ้ย ฉันชอบกระต่ายสีน้ำตาลที่สุด แอบเข้าบ้านดีกว่าเดี๋ยวเปียกฝน ไม่นานนักเขาก็เริ่มให้ของฉันทั้งๆต้องทำตุ๊กตาเขาขึ้นมา ห้าปีที่แล้วมาเป็นห้าปีที่มีความสุขที่สุด เป็นห้าปีที่มีความสุขที่สุดของฉัน ฉันได้ทำไดอารี่เล่มหนึ่ง ฉันได้ทำไดอารี่เล่มหนึ่ง อยากจะลองอ่านหนังสือก็ดู ไดอารี่เล่มนั้นฉันจะส่งไปให้เขา บังเอิญและเขาเขียนกลับมา อืม ความรู้สึกนี้ฉันหวังว่าคงจะเข้าไปอยู่ในใจเขานะ ใช่ เธอจึงออกจากบ้านประตูบ้านและประตูบ้านและพยายามรีบที่สุดที่จะรีบออกมาของไปเอาของชิ้นนี้ที่เธออยากให้เขาไปให้เขาซะ แต่เมื่อเธอเดินมาไกล เธอก็จะกลับบ้านแล้วไม่รู้ เธอเลยรู้เรื่องว่ามีคนมาส่งของ มาส่งของมาไปให้ แต่แต่เมื่อเธอ แต่เมื่อเธอเดินกลับบ้าน ก็ไม่มีจดหมายหรืออะไรอยู่ที่บ้านเลย เธอเสียใจมาก เธอคิดว่าเขาไม่รักเธออีกแล้ว และไม่นานนักก็มีไดอารี่เล่มของเธอกลับมาโผล่ที่บ้านเธออีก ไดอารี่เล่มนั้นจะเป็นยังไง โปรดติดตามตอนต่อไป วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เสียงอาจเบาไปหน่อยนะคะ เพราะเป็นละครเศร้า